สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามช่อง Boo Planet นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำการนำลวดลายศิลปะของคุณยูน ปัณพัท เตชะเมธากุลนะครับมาใช้เป็นลวดลายแต่งภาพนะครับสำหรับแอปแต่งภาพอย่าง meitu นะครับ คุณยูน ปัณพัทเนี่ยนะครับก็หลายคนรู้จักกันดีนะครับเป็นศิลปินนักออกแบบที่มีชื่อเสียงร่วมงานกับแบรนด์ดังๆมาแล้วมากมายแล้วก็เพิ่งมีผลงานยังแสดงอยู่นะครับที่ River City นะครับ Venus in the Shell ช่อง Boo Planet ก็เคยทำคลิปนำชมแล้วนะครับ และใครที่เป็นแฟนของคุณยูนนะครับก็ตอนนี้ออกมาในรูปแบบนะครับธีมสติ๊กเกอร์นะครับสำหรับแต่งรูปนะครับเข้าไปที่แอปเนี่ยนะครับ meitu นะครับเป็นของจีนเคยใช้กันไหมครับสำหรับแอปนี้ก็เดี๋ยวนี้แอปแต่งรูปนะครับก็ถ่ายรูปก็ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ เข้าไปก็มีโฆษณานิดนึงนะครับถือว่าดีทีเดียวนะครับไม่ค่อย มีโฆษณามากบางแอปนี่มีทุก step เลยนะของแต่งของแอปนี้ค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะครับเข้าไปที่ Trending ก่อนนะครับแล้ว เดี๋ยวผมจะให้เนี่ยนะครับเข้าไปที่ View All นะครับจะได้หาง่ายๆทำตามขั้นตอนนี้เอาเน็ตช้าหน่อย <laughs> บางคนอาจจะมีวิธีอื่นนะครับแต่ว่าผมลองทำแล้วอันนี้อาจจะง่ายที่สุดนะครับแล้วก็ช่องสุดท้ายนะครับธีมนะครับแล้วก็เข้าไปคลิกที่นะครับ Venus in the Shell นะครับจะมีสติ๊กเกอร์ตอนแรกเนี่ยจะมีกรอบรูปแล้วก็โมเสสนะครับโมซาอิกด้วยไม่แน่ใจเขาจำกัดจำนวนครั้งหรือเปล่ามาทำสติ๊กเกอร์ก่อนนะครับเลือกรูปของเราออกมาก่อนนะครับเอาสักรูปหนึ่งแล้วก็สติ๊กเกอร์นะครับ ที่เมื่อกี้จิ้มไว้มันก็จะขึ้นมานะครับ แล้วก็ ปรับได้ตามต้องการตอนแรกที่เลือกสติ๊กเกอร์นะครับมันจะดาวน์โหลดเข้าระบบแล้วเขาจะมีให้เลือกว่าจะแต่งรูปที่เราถ่ายไว้แล้วใน Camera Roll หรือว่าจะเปิดกล้องแล้วก็ เอาไปแต่งรูปสดนะครับที่เราจะถ่ายนะครับ แต่ทีนี้พอเปิด แอปนี้มารอบ2ที่จะอัดคลิปเนี้ย มันทำไม่ได้นะครับไม่แน่ใจว่าอยู่ที่อินเทอร์เน็ตหรือว่าอยู่ที่เครื่องมือถือหรือไม่ก็อาจจะเป็น จำนวนครั้งที่เขาให้ใช้นะครับเพราะว่าแอปเนี่ยก็อาจจะต้อง ให้คนไปทำเป็น VIP คือเสียเงินประมาณ 300-400 บาทต่อปีนะครับก็ถือว่าไม่แพงสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปแต่งรูปนะครับนี่นะครับเซฟออกมาแล้วนะครับผมก็จะทำเฉพาะของคุณยูนนะครับไม่ได้รีวิว แอปนี้นะครับมีธีมมากมายเลยทีเดียวต่อไปให้มาเลือกที่โมซาอิกนะครับโมเสสใช่ไหม นะครับเนี่ยนะครับแล้วเราก็เลือกธีมอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็หา Venus in the Shell นะครับ ปรากฏว่ากดไม่ได้นะครับ <laughs> พอสักพักผมกลับมาเล่นใหม่นะครับ อันนี้มาอยู่ที่ตรงนี้ตรงธีมตรงนี้มีแล้วนะครับ โอเค เราจะมาลอง แต่งสักรูปหนึ่งนะครับ ใช้โมซาอิก โมซาอิกนี่ก็จะเป็นเหมือนให้เราระบายสีนะครับ เอานิ้วไประบายตรงส่วนที่เราจะให้เป็นลายนะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราก็เริ่มกันเลยนะครับ เอานิ้วไประบายแล้วข้อดีของแอปนี้ก็คือเดี๋ยวนะฮะเขาจะมีล็อกได้ด้วยนะครับ ว่าเรา จะระบาย background หรือว่าเราจะเอาลายไปทับตรงส่วนที่เป็น portrait หรือว่าตัวบุคคลนะครับ เดี๋ยวมันจะมีขึ้นมานะครับให้ล็อกนะครับ แล้วเราก็เลือกได้นะครับ ทีนี้เราเอานิ้วไประบายสีเนี่ยนะครับ มันก็จะไม่เข้าไป ล้ำเข้าไปในส่วนอื่นนะครับ ก็ถือว่าสะดวกมากเลยทีเดียวเนี่ยนะครับ ผมระบาย background มันก็จะไม่ไปซ้ำตรงส่วนที่เป็นของ ผิว ตัวคนนะครับ นี่ให้ดูอันที่เสร็จแล้วครับนี่นะครับ ผมทำออกมา สวยทีเดียวนะครับ2รูปนะครับ อีกรูปหนึ่งนะครับ ลายของคุณยูนก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวทีเดียวนะครับ เป็นแบบ Oriental ออกตะวันออก ยังมีอีกนะ เฟรมกรอบรูปนะครับ ก็กดที่เฟรมแล้วก็มาเลือกที่ธีมนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ เลื่อนไปที่ข้างล่างสุดนะครับ Venus in the Shell นะครับ มีสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงนะ สีน้ำเงินเหมือนจะติดโลโก้ VIP นะครับ แล้วก็ ลองทำสีแดงก่อนนะครับ เลือกรูปมารูปหนึ่งนะครับ แล้วก็นะครับ เดี๋ยวกรอบรูปก็จะมานะครับ ก็สวยงามทีเดียวนะครับ เราสามารถเลื่อนรูปได้พอเข้าที่แล้วก็เซฟเหมือนเดิม จะแชร์ออกโซเชียลหรือว่าจะไปปรับ beauty อีกก็ได้นะครับแหมแล้วก็มีโฆษณานิดนึง เดี๋ยวนี้มันก็ฉลาดนะครับ พวก AI เราไปค้นหาอะไรไว้ที่ไหนมันก็จะนะครับนำมาเสนอขายเรา เดี๋ยวเราลองกลับไปทำสีน้ำเงินอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ติดโลโก้ VIP อยู่นะครับ ว่าจะทำได้ไหมนะครับ ก็เลือกรูปออกมานะครับ แล้วเดี๋ยวกรอบก็จะมาเราก็สามารถปรับรูปให้อยู่ในขนาดที่เหมาะสมนะครับ แต่ทีนี้พอเราจะเซฟมันจะขึ้นข้อความบอกว่า สำหรับ VIP นะครับ คือถ้าจะเซฟรูปนี้ต้องเสียตังค์นะครับ อย่างที่บอกรู้สึกจะเดือนละ ปีละ 300 กว่าบาทนะครับ แต่ว่ารอสักครู่หนึ่งนะครับ มันจะมีข้อความข้างล่างบอกว่า เซฟได้นะครับ ต้องดูวิดีโอก่อนนะครับ แล้วก็จะเซฟได้ครั้งหนึ่ง แต่จริงๆก็ทำได้ทุกครั้งนะครับ พอโฆษณาจบก็สามารถเซฟได้นะครับ ก็แฟร์ๆดีนะ ก็ถือว่าเทคโนโลยีสมัยนี้ทำให้ศิลปะเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะครับ มาอยู่ในชีวิตประจำวันนะครับ ใครที่ชอบผลงานของคุณยูนเนี่ยเขาก็มี สติ๊กเกอร์ในไลน์ขายด้วยนะครับ ลอง สนใจก็ไปเนี่ยครับไปซื้อกันดู100 เหรียญนี่ไม่รู้กี่สิบบาทจำไม่ได้แล้วนะครับ โอเคก็คงประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่อง Boo Planet นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ